คืออันนี้พี่โนแต่ผมบอกว่าอ่าผมอยากอ่ายื่นข้อมูลนิดนึงคือสี บี บี ซี อ่ะมันแปลกเว้ยบางมุมอ่ะมันจะออกสีน้ำเงินจริงๆแต่บางมุมมันจะออกดำมากผมไม่รู้เพราะอะไรคือบางพื้นที่อ่ะมันจะแบบผมพูดไม่ถูกอ่ะคือมันจะมีจุดที่แบบว่าเสื้อเขาอ่ะกลายเป็นสีดำเหลือบน้ำเงินเฉยเลย ที่เป็นดำแบบดำเลยดำแบบผมเนี่ย
มันมอง ผมมองอย่างนี้ ผมมองฮกคูณกับ บี บี ซี อ่ะ มองอย่างนี้มองอย่างนี้ ที่มันไม่อยากตีหนึ่งหนึ่งอ่ะ มองว่ามันอ่ะเล่นได้แต่มันไม่เล่นมันอยากหาอะไรใหม่ๆเล่นเว้ยผมมองว่าอย่างนี้ แต่ประเด็นอ่ะผมก็อยากสองสองกับพวกมันนะแต่ประเด็นกลัวแม่งจะเกิดแบบ มองไม่เห็นบ้างนู่นนี่นั่นบ้างดราม่าบ้าง เข้าใจปะผมไม่มีปัญหาคือ อันนี้ต้องชม บี บี ซี กับฮกซุนนะอันนี้ผมชมนะเพราะว่าน้องมันวางระบบมาเพื่อให้ให้เรามาเล่นเว้ย อันนี้มึงอย่าไปด่าเขานะเว้ย คือผมมองว่าพวกมันอะวางระบบมาเพื่อให้เราเล่นให้เราเดือด แต่ผมมองกลับกันไอ้เหี้ยกูกลัวมันแคสอะเด คือน้องมันช่วยรันเมืองต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าใครพวกฮกซุนหรือ บี บี ซี stream อยู่มึงอย่าไปด่ามันนะครับ เพิ่มความเดือดไงเพิ่มความเดือด แต่จริงอ่ะสองสองอยากเล่นนะ
ใครอ่ะแล้วฝั่งเราใคร
เลสไง
<laughs> มันไหวอะน้อง
ไม่แต่ต้องเอาสามสิบสามสิบ ต้องลดจำนวนลงมาหน่อย
ใช่ว่ะล่าสุดเลสมันเกลียด บี บี ซี จัดนะ
ใครนะ
เลสครับเลสมันเกลียด บี บี ซี จัดเลย
ใช่เลสมันเกลียดจัดรู้อยู่เนี่ยถึงจะเอาเลสมานี่ไงเพิ่มความมัน
เออโอเค
แต่จะเอามันจริงๆเราต้องมีอาวุธได้ครบก่อนตอนนี้
หมายถึงใครวะ
ไอตีฮิตยังไม่มีอะไรเลยไอตีอ่ะ
มีแล้วมีขึ้นมีไม้มีอะไรแล้ว
ผมมีไม้บวกสี่ครับพี่
โอ้เฮียอย่าเรียกมีน้อง
ใช่ไม่ห้าเลย
มึงเก็บไว้ดีกว่า อย่าเรียกมีดีกว่า ไม่พูดยังไม่โกรธเลยบอกไม่มียังไม่โกรธเลย
ชีวิตมึงอ่ะ
โอ้ตีไป
โอ้ยออนขึ้นไม้ห้าไปแล้ว
ไปดูย้อนหลัง
เว้ยไปดูย้อนหลังเอาก็ได้ไอ้เหี้ย
โอเคโอเคโอเค
แต่มึงแล้วนะกูไม่ช่วยแล้วนะ
มีใครยังไม่มีอาวุธอีกอ่ะมันน่าจะเล่นแบบว่าเล่นสเกลใหญ่มันต้องพร้อมจริงๆเพราะว่าเวลาเวลามันแพ้มันมันมันเป็น
ไม่อย่างที่บอกต้องลดจำนวนสามสิบสามสิบ
อ๋อคัดคนไม่มีของออกได้อยู่นะ
ไม่ได้คัดคนเพราะ section มันเกินไงเซิร์ฟ
อืม
มันร้อยยี่สิบ
เข้าใจอยู่มุมนั้น
ไหนจะผ่านมีคนโผล่มานู่นนี่นั่นอีกต้องลดประมาณนี้แหละ
อืมน่าเล่นอยู่อ่ะ
น่าเล่นใช่สองสองน่าเล่น
แต่เขาจะยอมแล้ว
ยอมยอมคิดว่ายอม เดี๋ยวไปถามก่อนไหมมึง
ให้ลองเรียกเลสมาคุยกับลุงไหมครับหรือว่ายัง
ลองไปเลย ไปคุยก่อนเอ่อหกศูนย์ บี บี ซี ครับ
ครับผม
อย่างนี้ดีกว่า ลุมไปอ่ะเมืองมันพัง เป็นเสนอสองสองไหมเดี๋ยวผมหาคู่มาทดแทนในของผม สองสองแต่ต้องลดจำนวนมาสามสิบคนนะต่อแก๊งเอาหรือเปล่า
ไม่ถึงไงครับตลอดสี่สิบแต่ให้เล่นสามสิบคนใช่ไหมครับ
เพราะว่าถ้าสี่สิบ
สามสิบรวมเป็นหกสิบ
เพราะว่าถ้าสี่สิบอ่ะต้องยืมนะสี่สิบเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ ร้อยยี่
ร้อยหกสิบ
สี่สิบสี่สิบร้อยหกสิบแต่ถ้าเป็นสามสิบหกสิบก็เป็นร้อยเป็นร้อยยี่ มันก็อาจจะเกินมาหน่อยแต่มันก็ยังพอเล่นได้ไงแต่ถ้าเป็นสี่สิบน่าจะเล่นไม่ได้อะ รู้ว่าอยากเล่นสองสองสนใจปะล่ะ
คือยื่นมาก็คือว่าให้ทาง บี บี ซี กับหกศูนย์เนี่ยมาแก๊งละสามสิบ สามสิบแต่ส่วนจันทร์อังคารเดี๋ยวจะหามาเพิ่มอีกแก๊งหนึ่งสามสิบ สามสิบเช่นกันถูกต้องไหม
ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อก็ลองพิจารณาดูลองลองคุยกัน
อยากมันก็ต้องลดนะเอาจริงๆอ่ะ เผื่ออันนี้แค่มาเสนอนะแต่ยังไม่ได้คู่หรอกนะแค่มาเสนอเฉย
แต่แต่ในมุมผมมันทำมาสี่สิบคนผมดันกันมาสี่สิบคนนะผมอยากเล่นแบบ
เหมือนกันเหมือนกันแต่มันเล่นไม่ได้ไง มันเล่นไม่ได้ไงอันนี้ต้องเข้าใจในเมืองด้วยเด็ก ก็เหมือนกันอยากเล่นเหมือนกันทุกคนสี่สิบ สี่สิบมันน่าจะมันสัตว์เลยอะแต่มันน่าจะไม่เห็นตัว
เดี๋ยวเล่นกันมีปัญหาขึ้นมาเดี๋ยวก็มาอีกอีก
ใช่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะมันถ้าถ้าจำไม่ผิดมันได้แค่ร้อยยี่สิบแปดคนอะ
ลองลอง
แต่อยู่แล้วแต่อยู่แล้วตอนรถอะถ้ามีรถอะแต่อยู่แล้ว
ถ้าก็ถ้าจะเล่นจริงๆก็ต้องเอาคนมายืนกันก่อนอะ มาทุกแก๊งอะ
เพราะว่าผมไม่
ต้องโบกรถด้วยต้องโบกรถ
ดันกันมาเต็มที่เลยอยากให้แบบไม่งั้นอีกสิบคนที่ไม่เล่นคือมันก็เข้าใจไหมครับในมุมผมก็คือแบบ เสียดาย
จะเหงาเลยอะ
ใช่
คน
ผมก็คือแบบไหนๆก็ดันมาขนาดนี้แล้วครับ ดันของกันมาดันอะไรกันมาเต็มที่เลย
แล้วสามสามเมื่อสองปีที่แล้ว
ต้องคุยกันนะถ้าจะให้เป็นแบบนั้นเวลาเกิดปัญหาขึ้นมาจะเอากันยังไงอ่ะ
มีอยู่แล้วปัญหามีอยู่แล้ว
มันมีอยู่แล้วพอเรารู้พอเนี่ยรู้อยู่มาแต่ไหนแต่ไรคือรู้
มันมันเคยมันเคยเกิดขึ้นแล้วครับ
มันเกิดแล้ว
คุณก็จะตายแบบว่าตัวมองพวกผมไม่เห็นละหรือว่าผมจะตายมองคุณไม่เห็นละ
ใครวะใครวะอะไรวะแบบไม่เห็นตัวแต่มึงตายแบบงงๆอ่ะ คือเคยแล้วเหตุการณ์พวกนี้เคยเล่นกัน
พี่โนลองถามนายกให้หน่อยดิเพราะตอนนั้นมันผ่านมานานแล้วตอนนี้ยังเหมือนเดิมไหมครับลองแอบถามนายกให้หน่อย
อ่าได้ครับได้ครับ
ได้ครับลุงแต่แค่นั่นแหละมันถ้าเกิดอีกสิบคนที่ไม่เล่นมันผมก็สงสารนะถ้าเกิด
เข้าใจ เข้าใจ
ผมก็อยากเล่นแบบไหนๆก็ทั้งทีก็คือนั่นแหละ เต็มแก๊งชนเต็มแก๊งอัดกันไปแล้ว
ก็บอกนี่ไงมันเป็นปัญหานี่ไงจะเอาแบบนั้นเหรอแบบมองไม่เห็นตัว ไม่ถ้าเอาแบบนั้นก็ได้ก็ได้
ทีละแก๊งเหรอครับเงี้ยมันอยากเล่นเต็มเต็ม
เล่นน่ะดิ
แกว
ถ้าอยากเล่นเต็มๆอ่ะผมเล่นได้นะทีละแก๊งอ่ะ ผมไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วแต่เห็นทำกันแบบนี้ก็คงไม่อยากหนึ่งหนึ่งอยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวลองให้พี่โนไปถามให้ครับว่าเป็นยังไง
ได้ครับ
อันนี้แบบสากลเลย เป็นทางการเขาประกาศมาอย่างชัดเจนและเต็มที่ยังไงทุกที่ยังไงก็ร้อยยี่สิบแปด
ทำไมของกูมีขาขาดวะ
อันเนี้ยเป็นหลักสากลเลย เขาประกาศกันมาอย่างชัดเจนแล้ว ถ้าเกินจำนวนเนี้ยร้อยยี่สิบแปด เป็นหมดครับ
ก็คือมองไม่เห็นตัวถูกต้องไหมพี่
ถูกต้องครับจะเจอผลกระทบอย่างที่เราเคยเจอกันอยู่แล้วครับ
มันเล่นไหมล่ะ
ไม่ลองไปคุยกันก่อนก็ได้นะจริงๆเรื่องพวกเนี้ยลองไปคุยกันก่อนก็ได้แล้วค่อยว่างกันอีกทีหนึ่งก็ได้ครับคือจริงๆอะอยากเล่นเหมือนกันสี่สิบสี่สิบแม่งมันสัสๆเลยอะเท่าไหร่อะร้อยหกสิบคนสถานีมันจะนัวแบบ สุดๆอะผมนึกภาพออก นึกภาพออกน่าจะมันสัสๆอะ ไหนจะลดอีกหรือว่าอะไรถ้าแม่งรับเกินเทคชั่นนะผมเล่นอยู่แล้ว
ไม่เพราะหลังมึงก็อยู่สมัยนู้นมึงก็ทันไม่ใช่เหรอน่าจะเห็นภาพอยู่
สามสิบสามสิบยังไงมันก็มองไม่เห็นกันอยู่แล้วครับยังไงก็ต้องลดอีกอะ สามสิบมันก็ร้อยยี่แล้วอะลดอีกยังไงมันก็เกินอยู่ดีอะ
ต้องลองดูครับ
สี่สิบไปเลยครับสี่สิบไปเลย
โหสี่สิบ
ไหนจะตำรวจระงับอีก
ก็คือว่าจะเล่นให้ได้ถูกต้องไหมสี่สิบก็คือสี่สิบไม่มีลดเนาะถ้าอย่างนั้น
ใช่ครับใช่
งั้นมันก็ไม่ได้เลยสี่สิบ ถ้าอยากเล่นเต็มผมบอกแล้วหนึ่งหนึ่งได้เนี่ยจิ้มมาเลยก็ได้ครับใครจะก่อนก็ได้หกศูนย์ก่อนก็ได้ บี บี ซี ก่อนก็ได้ เดี๋ยวเลี้ยงให้ก็ได้ครับ
ไม่อันนี้คือคืออยากลุมเหรอครับผมขอถามหน่อย
ไม่เขาอยากเล่นสองสอง
อ๋อนึกว่าอยากลุมสองหนึ่ง
ใช่เขาอยากเล่นสองสองหนึ่งหนึ่งเขาเล่นมาบ่อยแล้วเขารู้มืออยู่หนึ่งหนึ่งอ่ะจริงๆดูแบบนี้ก็รู้แล้วอยากเล่นสองสองแต่สองสองอ่ะก็อยากเล่นเหมือนเหมือนกันแต่มันจะเกินไงปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะมันจะเยอะ
มันเกิดอยู่
แล้วถ้าแบบว่าเล่นแบบนัดไฟแยกคนละจุดล่ะลุงเป็นไปได้ไหม
ก็ได้นะ
แบบแยกกันคนละจุด
ไม่แล้วมันจะนับสกอร์ยังไง
ก็คือนัวกันก็ก็
ไม่สมมติสมมติสมมติถ้าเรารวมกันนะ เรารวมอีกแก๊งหนึ่งอ่ะ
ก็ไม่ก็เราต้องคุยกันก่อนไงว่าเอออ่าฝั่งนี้จะมีใครอายกตัวอย่างถ้าเป็นฮกซุนกับ บี บี ซี อ่ะจะนับรวมกันแต่เวลาเกิดปัญหาเวลาเออมันเช็คมันเช็คในระบบของ ที ซี มันมีอยู่แล้วไงมันขึ้นมันขึ้นรายชื่อกับแก๊งแท็กแก๊งเรียบร้อย เราสามารถคุยกันก่อนได้นะตอนนี้ถ้าจะเล่นจะเล่นกันแบบไหนใครจะอยู่ฝั่งใครจะนับยังไงจะเท่าไหร่ยังไงคือกติกาพวกนี้เราสามารถพูดคุยกันก่อนเล่นได้เลยครับ ตกลงกันได้เสร็จก็จะเอาตามมาตรการที่ตกลงกันสัญญา
นั่นมันจะต่างกันหนึ่งหนึ่งยังไงไอ้เซิร์กถ้าอย่างนั้นนะมันก็ไม่ต่างอะไรจากหนึ่งหนึ่งนะ
เจอก็ช่วยไงเจอก็ช่วยไง
เข้าใจว่าเจอก็ช่วยแต่ว่าที่เขาหมายถึงเนี่ยเขาอยากอาจจะรวมแบบ ไฟในนั้นน่ะ
แปดสิบแปดสิบคนสู้กับแปดสิบคนไม่มีภาพหรอกมันเป็นไปไม่ได้
แก๊งอ่ะ
แต่การนับสกอร์อาจจะนับแค่แก๊งหนึ่ง หรืออีกแก๊งหนึ่งสักแก๊งหนึ่งไหม อายกตัวอย่างถ้า บี บี ซี กับฮกซุนเนี่ยเวลานับสกอร์เออเนี่ยนับเฉพาะคนที่โดนฮกซุนหรือ บี บี ซี แก๊งใดแก๊งหนึ่ง
น่าสนใจนะถ้าแบบ
ก็คือฝั่งหนึ่งคอยดูแลอีกฝั่งหนึ่งนะถ้าโดนอุ้มไปโดนคะแนนแน่อะไรประมาณนี้อันนี้ที่คิดไว้ตอนนี้นะ อ่ะถ้าสกอร์เนี่ย บี บี ซี โดนโดนอุ้มเอ๋อเนี่ยนับสกอร์แต่ถ้าเป็นทางฮกซุนเนี่ยไม่นับ กติกาทุกอย่างคุยกันได้
นับไปรวมไปเลยครับ
ก็นี่แหละก็จะได้คุยกันไงนี่อันนี้คือแค่ยกตัวอย่างมาเฉยๆแต่จะเป็นแบบไหนเราตกลงกันได้เลย
ผมว่าถ้ามีไฟย่อยสองสองมันไม่น่าแตกอ่ะเพราะว่ามันน่าจะไม่เติมกันจุดเดียวเพราะว่ามันน่าจะเล่นกันระหว่างทางกันอยู่แล้วอ่ะยังไงก็ต้องเจอกันอ่ะ แต่ถ้าไฟใหญ่อ่ะไม่มีภาพแน่นอนแปดสิบแปดสิบอ่ะ มันจะเป็น feel แบบว่าต้องแบ่งกันอ่ะแบบว่าคนนึงไปเมืองบนอีกกลุ่มหนึ่งไปเมืองล่างอย่างเงี้ยแล้วก็อุ้มกันถ้าสมมติว่าสลับเป็นฟันปลาว่าฝั่งคุณชนะหนึ่งฝั่งผมชนะหนึ่งก็ก็ต้องแยกก็ก็ต้องล่ากันทั้งคู่เลยอ่ะแล้วก็ถ้าเจอก็ต้องช่วยประมาณนั้น น่าจะภาพนั้นได้ปะ ถ้าไม่ใช่ภาพนี้ก็น่าจะเล่นไม่ได้แล้วอ่ะ
ก็ต้องคุยกันให้ชัดเจนอ่ะถ้าตกลงกันได้ทั้งสองฝ่ายทุกๆฝ่ายมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งผิดตาม ตามที่สัญญาไว้ก็เดี๋ยวเราก็ว่ากันยังไงก็ว่ากันเลย มันทำได้หมดแหละแต่ถ้าเราตกลงกันได้ทั้งหมดอ่ะ ทาง ที ซี ไม่มีปัญหาเลย
แล้วก็แบบว่าถ้ามีไฟใหญ่ใช่ไหมถ้าสมมติว่ามีไฟใหญ่เกิดขึ้นใช่ไหมสมมติว่าผมตีกับ บี บี ซี อย่างเงี้ยอยู่หน้าคุกใหญ่ใช่ปะถ้าจะเรียกคนมาเติมได้ต้องเป็นคนคนจากแก๊งที่ตีอยู่เท่านั้นอ่ะไม่งั้นมันจะแบบมันก็เมืองมันก็จะแตกต้องเป็นกติกาแบบนี้เลยอ่ะคือเติมได้เฉพาะคนที่เล่นเล่นเล่นจอยไฟอยู่เท่านั้นอ่ะไม่ไม่มีการมั่วเด็ดขาด
ก็คือถ้า บี บี ซี เจอกับธนาคารอยู่คนที่เติมได้ก็เป็น บี บี ซี เท่านั้น
ใช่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 จะไม่แบบว่าเรียกเรียกฝั่ง
ก็ต้องคุยกติกา
มาช่วย
ลองหารือกันก็ได้ครับ
แต่เคสช่วยกันปกติผมว่าเคสอะเคสอะน่าจะน่าจะไม่มีปัญหาคือเคสลุมสองแก๊งช่วยอะไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าคนไม่น่าเกินแน่นอน section แต่ถ้าแต่ถ้า fight อะยังไงถ้าเรียกเติมสองฝั่งอะยังไงก็ก็แตกล้านเปอร์เซ็นต์
คือจริงๆอะเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องเรื่องจำนวนคนหรอกแต่เขาเป็นเขากังวลเรื่องปัญหาที่มันจะตามมาในกรณีที่ว่าเล่นแล้วมันเดี๋ยวมันไม่เห็นตัวมันจะเกิดปัญหามันจะทำให้แบบ มันจะอารมณ์เสียกันเปล่าๆอะ คือทางเนี้ยเขาก็พยายามจะหลีกเลี่ยงไม่อยากให้เจอปัญหาอยากจะให้เล่นแบบได้อย่างเต็มที่อ่ะจากที่ฟังมานะ ว่านี่ก็เคยอยู่ในสถานการณ์ตอนนั้นก็รู้อยู่แล้วว่ามันเจออะไรมั่ง ลองลองคุยกันดูครับลองดูเผื่อจะมีทางออกที่ดีเรามีเรามีไหมเข้าใจเล่นได้แต่เวลาเกิดปัญหา
ไม่ ผมก็เล่นกันมาแล้วนี่รอบที่แล้ว
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
พี่ก็ไม่เห็นจะห้ามอะไรอย่างนี้เลย
พอพอมันมีปัญหากันไม่เขาเขาไม่อยากเจอปัญหาเขาไม่อยากเจอเรื่องพวกนั้น เหมือนประมาณว่าเขาอยาก
มีอาการแบบมันมาหนึ่งหนึ่งไหมคุย
ไม่ไม่ไม่แตกเลยหรอ
ปัญหารอบที่แล้วมันเป็นปัญหาเพราะที่ตำรวจมาระงับเหตุ
อ๋อหมายถึงว่าตอนตำรวจเขามาแจมก็คือแตกเลยเหรอ
ใช่คนมันมองไม่เห็นไง
ต้อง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 ดูแบบนี้ด้วยว่าคนที่เล่นอยู่อ่ะเขา on เขา on ออนไลน์ แบบเต็มเต็มตลอดไหมพวกผมมาเต็มตลอดนะ
ตรงเนินเก่าบ้านหกศูนย์
ที่เล่นอ่ะอาจจะออกหรือเปล่า
ใช่ตรงนั้นไหมที่เป็นปัญหา
ตอน ตอนที่ผมเล่นตอนที่ผมอยู่กับเหมือนเล่นสองสองครับอยู่กับเอเลสแล้วก็บีบีซีอยู่กับใครนะเบลใช่ไหม
อยู่กับเบลใช่ใช่
ก็ก็ที่มึงหวดกันหน้าบ้านเนินบ้านไม่ใช่หรอเออกูก็อยู่ตอนนั้นน่ะ
มันก็เล่นได้นะพี่จนกว่า
กูเล่นได้ไง
ตำรวจมาถึงมันใจเนี่ยพอตำรวจมาปุ๊บมันก็เพิ่งไงเนี่ย
ตอนมันมีวงแดงเพิ่งมีอาการอะ
วงแดงมาปุ๊บเพิ่งไอ้นี่กัน เพิ่งจะมองไม่เห็นแต่
มันจะ
แต่ผมมองว่าถ้าถ้าเล่นเนี่ยธนาคารจะเป็นอีกภาพหนึ่งคือคือมันจะคนจะเยอะโคตรๆอันนี้ผมพูดตรง
ๆตอนนั้นตอนนั้น
ก็เต็มหมดนะครับ
ผมก็เต็มทั้งคู่นะ
เราจะอุ้ม
ไม่มันตำรวจตำรวจด้วยอ่ะ
ตำรวจออกไปได้ไหมล่ะพี่
เราจะอุ้ม
ไปได้ไหมล่ะ
อุ้มไง ถ้าตำรวจถ้าตำรวจเข้ามาแล้วแตกแล้วจะอุ้มไง
รอแค่ออกมาช่วยเคสตอนเป็นห่อ
นี่พอพอพอนึกภาพแล้วพอเข้าใจแล้วคือเอาอย่างนี้ไหมถ้าเป็นกรณีอย่างไฟใหญ่ ให้เราประสานทางเจ้าหน้าที่ทีซีติดตามไปด้วย แต่ไม่ได้ยุ่งไม่ได้สื่ออะไรทั้งสิ้นนะ แค่รับรู้ไว้เฉยแล้วพอสมมุติว่าจะไฟท์กันเนี่ย เดี๋ยวจะประสานให้ อันนี้เป็นกติกา อันนี้เราคุยกันก่อนนะ ยังยังไม่ได้เป็นอย่างทางการนะ แล้วก็ถ้าเขาจะไฟท์ใหญ่กันจริงๆอะยกตัวอย่างอะทาง บี บี ซี กับหกศูนย์แล้วจะ
มันกระซิบนะ
แก๊งใดแก๊งหนึ่งก็ได้นะ
คือมันจะอยู่
ไฟท์ใหญ่กัน
ไม่ได้อะเอาง่ายๆ
มีเจ้าหน้าที่ทีซี
ไม่ไม่ไม่
แจ้งเจ้าหน้าที่ทีซีว่าเดี๋ยวจะมีการไฟท์ใหญ่
ยอมถอยเลย
พอมีการไฟท์ใหญ่ตรงนั้นจบปุ๊บตำรวจจะไม่เข้ามาบุกหรือว่าเข้ามายุ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจจะรอไล่ตามหลังจากนั้น เท่านั้นจะไม่มาระงับอ่าอ่าใช่ใช่
ตรงวงไฟตำรวจไม่ต้องมาเลยก็ได้ครับ
ใช่ใช่ใช่ก็ขอสักกี่นาทีอะไรก็ได้มั้ง
น่าจะ
ถ้าจะไม่ให้เขาออกมาเลยมันมัน
การกระจายออกแล้วหรือเปล่านั่นน่าจะได้อยู่
ถ้าแบบว่าเหลือน้อยๆแล้วตำรวจจะเข้ามาถ้าแบบคนยังช้าอยู่อ่ะอันนั้นตำรวจจะเข้าก็ได้ครับ แต่ถ้าแบบยังเยอะอยู่อะไรเงี้ย
เพิ่งเคลียร์เสร็จอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งเข้า
เนี่ยกติกา
มีอยู่แล้วครับแบบว่า
ทุกอย่างมันเป็นไม่ได้เนี่ย
พวกคนช้า
ใครใครถ้ามีไอเดียหรือมีอะไรลองพูดได้เลย อันนี้แค่พี่เอาส่วนตัว
ใช่ผม
ยก
พี่โนผมได้นะเพราะรอบที่เล่นกันสองสองคือมันมันมาตอนวงแดงเข้าใจว่าคนมาเยอะแล้วเปิดวงแดงเปิดอะไรปุ๊บนั่นน่ะมันล่องหนแหละ
ต้องต้องเฉพาะเฉพาะตอนไฟใหญ่ที่ประสานกันนะมีทางเจ้าหน้าที่เท่านั้นนอกนั้นพี่ไม่นับนะ ถ้าตำรวจเขาจะเข้ามายังไงอ่ะ
ได้ครับถ้าเป็นไฟใหญ่นะผม
อืม
ฟังผมได้นะ
คือไอ้นั้นน่ะมันรายละเอียดมันเล็กน้อยมากเว้ยแต่ตอนเนี้ยเคลียร์กันเรื่องนี้ก่อนดีกว่าว่าจะเล่นกันยังไงเรื่องจำนวน
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองก่อน ลองก่อนหมาย
เดี๋ยวลอง จันทร์อังคารไปหาใช่ไหม
หมาย ถึงลองลองให้เดี๋ยวผมเอาคนมาให้ครบสี่สิบแล้วฝั่งนั้นสี่สิบเราลองอยากยืน เดี๋ยวเราลองให้แอดมินมันจัดการเรื่องให้คนมาลองยืนสักร้อยหกสิบคนดิผมอยากรู้ว่าภาพมันออกมาเป็นแบบไหน เอาแบบไปที่ห่างไกลคนเลยอ่ะ
อ่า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 
มันมันต้องเล่นด้วยนะ แต่มันต้องเล่นด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อย
มีบัมรถมีกด
นั่นแหละ
สคริปต์
เดี๋ยวลองให้มันขี่รถกันอะ
เปิดกระเป๋า
ทุกคนอ่ะ แล้วก็ลองอยู่ตรงนั้นลองดูว่าจะเป็นยังไง
จำลองเหตุการณ์ไปเลยอะนะ
ใช่อยากรู้
อืม
จริง ๆ ไม่มีปัญหาหรอกครับสี่สิบคนน่ะ ถ้ามันถ้ามันไม่มีปัญหาผมเล่นได้ แต่ผมไม่อยากให้เกิดดราม่าไงครับ อันเนี้ยที่ไม่อยากให้เกิด ก็เดี๋ยวลองดูได้ครับพี่โนเดี๋ยววันนี้ก็ค่อยว่ากันแล้วก็เผื่อพี่โนคิดกติกาออกที่มันแบบรองรับพวกผมได้เวลาเล่นกันน่ะเผื่อพี่ลองพี่ลองหาวิธีก็ได้ครับ
จริง ๆ มันมีอยู่แล้วอะตอนเนี้ยที่คิดอยู่ในหัวในระหว่างที่เราคุยกันเนี่ยนี่ก็มีนั่งคิดไปส่วนตัวอยู่แล้วล่ะแต่คือตอนเนี้ยเรา
อืม
รอรอเราได้แก๊งที่มันมันชัดเจน
ไปก๊อกคนหนึ่ง
กับจำนวนอะไรชัดเจนแล้วอะเดี๋ยวพวกกติกายิบย่อยพวกนั้นอะเดี๋ยวเราคุยกันได้ อันนี้มีวิมีมีไอเดียอยู่ให้เยอะอยู่เหมือนกันครับ
แล้วในกรณีที่เคยเล่นกันแล้วสองสองเวลาเวลาอุ้มกันเสร็จแล้วก็รวมกันที่เดียวกันอย่างเงี้ยมันไม่ไม่กระจุยอะครับหรือว่าแยกกันอุ้มครับ
โดยส่วนใหญ่เขาแยกกันนะเขาจะไม่ค่อยมาอยู่รวมกันนะ
คือมีแค่แบบไฟอะครับถึงจะมานี่กันครับสุดท้าย
ยกตัวอย่างบางทียกตัวอย่างเคยที่เคยเห็นอาจจะเป็นแก๊งขาวหรือแก๊ง บี บี ซี สักแก๊งหนึ่งอุ้มอยู่อาจจะมีอีกแก๊งหนึ่งมาคอยแบบ scope ให้
อืม
แต่ถ้าเกิดแบบอุ้มอย่างฝั่งละสี่สิบสี่สิบ
แล้วแล้วแล้วไฟกันกี่รอบครับไฟกันเยอะไหม
ไฟวันหนึ่งสองรอบ
หลายหลายรอบอยู่นะวันนั้น
ไฟใหญ่ก็ใช่ครับหลายรอบอยู่ครับ
คนแน่นเลยแบบคนเต็มเลยปะ
ก็ผมขั้นต่ำก็คือสามห้าบวกอยู่แล้วครับยังไงมันก็สามสามหกสามเจ็ดครับ
อันนั้นรวมรถด้วยนะอันนั้นรวมรถด้วย
แต่นั้นเป็นรถมอสนะครับไม่ใช่รถไม่ใช่รถตัวเกมนะครับนั้นเป็นรถมอสนะครับ
อืม
รถแบบพวกไอ้นี่ที่มันเป็นรถ
ประมูลตอนนั้นลืมเลยอะประมูลแยกอะครับ
แล้วพอตำรวจเข้าวงมาปุ๊บมันก็นั่น
มันมันมีมีปัญหาตอนนี้ครับลุงเปิดวงแดงปุ๊บไอ้นี่นะครับตัวล่องหนเลยเหมือนวงแดงกับไอ้เนี่ยตำรวจเข้าชาร์จอะยิงลูกซองเนี่ยคือไม่เห็นตำรวจตอนนั้นมันรถมอสนะครับแต่ตอนนี้มันรถตัวตัวเกมมันรู้ไม่ได้ต่างกันเยอะไหม
แต่เอาจริงๆครับพี่โนผมว่าพี่โนต้องคิดให้ดีๆนะเพราะว่าเพราะว่าถ้าอันนี้มันคือ scale story ใหญ่อะมันอารมณ์มันต้องเดือดไปถึงจุดที่แบบว่า
รู้รู้อยู่แล้วรู้เลย
แน่นอน มันมันมันจะมีเสี่ยงต่อการดราม่าแน่ๆ
ใช่ก็ถึงถึงอยากจะให้คุยกันนะหากติกาอะไรให้มันชัดเจนก่อนไง
ตอนนี้เราคุยกันได้อยู่แล้วพออยู่ในนั้นน่ะเราคุยเราคุยกันไม่ได้หรอก
มันต้องเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จก่อนน่ะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเคลียร์ตรงนี้ไม่เสร็จเวลาไปเล่นไปมีปัญหาขึ้นมาโอ้โหเละเทะเลยอยู่แล้ว
ก็เดี๋ยวลองให้แอดมินลองลองให้ดูก่อนก็ได้ครับพี่ลองพี่ลองไปขอไปไปปรึกษาแอดมินว่ามีแบบ test ให้เราดูได้ไหมว่ามันจะเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ยถ้าได้ก็ถ้าโอเคผมเล่นได้ครับ
อ่าอ่าอ่าน่าจะต้องเป็นพรุ่งนี้อ่ะเพราะว่าเอกไม่อยู่แล้วเอกไปพักแล้ว
อืมพรุ่งนี้ได้พี่พรุ่งนี้ก็ได้
ใช่ใช่เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวทำเป็นธุระให้แล้วกัน
โอเคโอเคครับ
ได้ครับได้ครับงั้นก็เดี๋ยวแยกย้ายก่อนเนาะ
โอเคได้ได้
ได้ครับไปแยกย้ายพักได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน